เอานะ บินนะ นกบินยังไง
ใครอยากรู้อะไรถามมาได้นะคะวันนี้เรามาเจอกันตอนเย็นเย็น
บิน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 
มาถ่ายเด็กๆให้ด
เอานะนูกบิน นกบินก่อน
ขอบคุณสำหรับหัวใจนะคะที่กดส่งมาให้ด้วย
บินบิน
โอ้ยมีคนส่งกุหลาบมาให้ด้วยขอบคุณนะคะ
เย้ปรบมือ
ขอบคุณแฟนคลับน้ำฟ้านะคะส่งกุหลาบมาให้
ครับ โอ้
โอ้มีคนส่งแมวขอบคุณนะคะพี่ตะวัน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
โอ้โห
โอ้ยพ่อ
โอ้
อุ้ย
โอ้ยพ่อ
ไม่ว่าหมดเลยขอบคุณครับ
โอ้โห
เปรี้ยวมาก ขอบคุณครับลูก
เปรี้ยวมาก
เปรี้ยวเหรอ โอ้โห
<laughs> อันนี้น้องๆขวบ4 เดือนแล้วไหมอ่ะวันนี้ครบขวบ4 เดือนพอดีเลยค่ะ ตอนนี้ก็คือกำลังซนจ้ำม่ำมากตอนนี้
คนที่มี
<laughs> ใช่ค่ะจ้ำม่ำมาก
จ่าลูกอะ
ซนมากเด็กๆซนมากขอบคุณพี่ใหม่นะคะส่งโอ้ขอบคุณพี่ตะวันนะคะ
คนไหนลูก กุญแจ บ้านเหรอ
นี่ อุ้ยเราล่าเจอพุงอ่ะพุง
ไม่ติด
<laughs> พอเริ่มอุ้มไม่ไหวแล้วบอกเลย
ถ่ายกุญแจเหรอครับ
กุญแจ
มันเย็นแล้วลูกเราไม่ออกแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ดีกว่า
ไม่ออกแล้วค่ะไม่ไปแล้วลูก
พรุ่งนี้ดีกว่านะ
เราไปกินนี่กันไหมอยากไปกินไหม
นี่เราเก็บไว้ที่เดิมก่อนลูกเก็บไว้ที่เดิม แขวนไว้ที่เดิม แขวนได้ไหมแขวนที่เดิมได้ไหมครับ พ่อช่วยไหมคุณพ่อช่วย
<laughs> ใครอยากรู้อะไรถามมาได้เลยนะคะพี่แดนมีงานกับพี่พิมที่เขาใหญ่วันไหนคะสิ้นปีค่ะ
ถือไว้เหรอ เอาเหรอเอาอีกเหรอ
เขาดาวเลยค่ะ
เก็บอีกเหรอเอาอีกไหม
ไปเขาดาวที่นู่นกันไหมคะ
ไม่เอาแล้วเนาะ ไม่ค่อยอยากกินโยเกิร์ตของพ่อป่ะ
<laughs> เผื่อเรามาเจอกัน สวัสดีนะคะคุณแม่ออกกล้องหน่อย
ย่า
<laughs> เดี๋ยวคุณแม่ออกกล้องค่ะอยู่ข้างหลังเองให้ถ่ายเด็กๆก่อน
ลูกอยากกินโยเกิร์ต อันนี้ต้องคืนคุณย่าก่อนนะลูก ย่า
แม่น้องอยู่นี่ค่ะอยู่ข้างหลังใช่ลิก้าโดนยุงกัดไม่รู้โดนยุงกัดที่ไหนดูสิแบบว่าโดนเยอะมากเลยอ่ะแบบหน้าแดงปั๊ดเลยอ่ะ
กุญแจครับ เดี๋ยวหนูต้องคืนกุญแจคุณย่าแล้วนะลูกไว้ที่เดิมวางไว้ที่เดิม
เดี๋ยวกุญแจหายลูกไป
แขวนไว้ลูก แขวนกุญแจไว้
อ่ะเขารู้หมดเลยว่าเขาแขวนกุญแจไว้
เขาแขวนไว้เฉยๆแป๊บเดียว
อ๋อ <laughs> ล้อเล่น อ่ะคืนคุณย่าคืนคุณย่านะคะเดี๋ยวกุญแจหายนะคะ ทำอะไรกันอยู่คะวันนี้
แล้วพ่อพาไปกินโยเกิร์ตโอเค
จะพยายามมาให้ดูบ่อยๆนะคะหาโอกาส ช่วงที่ผ่านมาวุ่นมาก วุ่นมากจริงๆ ก็เลยไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่
ลิก้ากินโยเกิร์ตไหมลูก ลิก้า ลิก้าโยเกิร์ตลูก
อ่ะลิก้ามาแล้วลิก้ามาแล้ว นี่ถ่ายลิก้ามีคนบอกอยากเห็นพี่ลิก้าครับพี่ลิก้าโดนยุงกัดมาครับ
โยเกิร์ตลูก ลิก้ายิ้มหวานก่อน
ลิก้ายิ้มอ่ะ
ยิ้มหวานให้น้องยัง
น่ารัก
ยิ้มหวานให้น้องโอ้
โอ ยยี่ตาง่วงแล้วใช่ไหมลูกพี่ลิก้าโดนยุงกัดมาตุ่มใหญ่มากที่หน้า
้
<laughs> บอกเลยว่าเป็นแผลไปเลยจ้ะ ใช่ ไปฝั่งนู้นดีกว่ากลับบ้านเรากลับบ้านเรา กลับบ้านเรา <laughs> พี่ลิก้าถุงเท้าหายไปข้างหนึ่งไม่ใช่จริงๆไม่ได้ถุงเท้าหายไปข้างหนึ่งค่ะแม่ตั้งใจเพราะว่าวันเนี้ยลิก้าใส่รองเท้ารองเท้ามันแน่นมาก แล้วเสร็จถอดปุ๊บแล้วเขาก็คันเกาจนแบบเลือดไหลเลยพอเลือดไหลก็เลยแปะพลาสเตอร์แล้วก็รีบใส่ถุงเท้าเพื่อให้เขาไม่เห็นพลาสเตอร์จะได้ไม่ไปแกะออกอย่างเงี้ยค่ะก็เลย <laughs> มีถุงเท้าอยู่ข้างเดียว <laughs> อีกข้างหนึ่งอยู่ในบ้านค่ะ ใช่ ใช่ลิก้าตุ่มใหญ่มาก ทาแล้วค่ะทาที่ทายุงแล้วแต่ว่าคือลิก้าเขาจะคล้ายกับแพทคือมีอาการแพ้ ยุงเวลาโดนยุงกัดนิดเดียวก็คือ จะแบบบวมและใหญ่มาก
ลิก้าโยเกิร์ตไหมลูก
แล้วแบบ ปกติแพทโดนยุงกัดก็จะขึ้นเป็นเขาเรียกว่าอะไรเหมือนขึ้นหนองเลยอะอย่างนั้นเลยอะถึงจะหาย
มา
แล้วก็คันมากๆ
ไม่แบ่งกันแบ่งกันลูกแบ่งกันยังแบ่งกันแบ่งกัน
<laughs> เขาอยากกินโยเกิร์ตเดี๋ยวให้ดู
อ่ะแบ่งกันพ่อให้หนูก่อน
เดี๋ยวดูเด็กๆกินโยเกิร์ต
พ่อให้หนูจองก่อน รอ
<laughs> ชอบมากอยากกินมากโลล่าเอ๋เลยอะ
อันนี้รอนะรอ
นี่เหรอ โอ้โห
ยิ้มหวานก่อน
นี่ยิ้มหวาน
ยิ้มหวานก่อนยิ้ม
เอ้ยยิ้มหวาน
ไม่น่ารักก่อนน่ารัก
น่ารัก
แบ่งกันตัวให้เลย
ตัวแน่นมากใช่ค่ะตัวแน่นมากเลยค่ะ
แบ่งกันไงลูกเห็นไหม
เขาบอกให้มองบนก่อน
แบ่งกันลูก
ทุกคนอยากเห็นโลล่ามองบนเหรอ
ไหนไหว้สวยยังไหว้สวย
ไว้สวยไงคะ อ๋อนี่ม
สวยน่ารักนี่มันน่ารักเลย
ันน่ารักลูก
ยิ้มหวา
น้องๆสูงเท่ากันนะคะพอๆกัน
น
สูงเท่ากันเลย โลล่าพุงโตมาก โลล่าใช่ค่ะ นี่
นี่ก็
พี่ลิก้าถุงเท้าไม่หายนะคะแม่ตั้งใจ เพราะว่าน้องเป็นแผลข้างหนึ่งค่ะ
แล้วแรกครับเอาไหม
เด็กๆ 1 ขวบนะคะ 1 ขวบกับ 4 เดือนแล
อันนี้ไว้ที่เดิมไว้ที่เดิมอันนี้ที่เรากินด้วยกันเรากินไงลูก
้ว ตอนนี้เด็กๆกินโยเกิร์ตกันอยู่ค่ะ ชอบมาก
เอาละกินโยเกิร์ตโชว์
โลล่าเริ่มอยากกินนู่นกินนี่ที่เป็นแบบอาหารผู้ใหญ่แหละ
เอาละกินโยเกิร์ตโชว์ พี่ๆไหม นี่ หัวเราะเสียงดังก่อนหัวเราะเสียงดัง
หัวเราะไงคะ
หัวเราะเสียงดังก่อนหัวเราะดังๆ
เฮ้
มันนอนหายใจแล้วลูกนะ
เฮ้ เฮ้เลย
ไอพี่กล้าด้วยใช่ไหมครับแบ่งกันเนาะ
โลล่าผมกี่จุกคะแม่ผูกเองแหละ
พี่กล้าตาน้องบอกตาหนูละ
4 จุก <laughs> แต่ว่าเป็นจุกที่แบบ
สวัสดีครับ
กระจายตัวไปหมดแล้วค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณ จ๋า หนูจับดีๆนะหนูระวัง
<laughs> สวัสดีทุกคนนะคะที่เพิ่งเข้ามา ใช่ตอนนี้เด็กๆรู้เรื่องขึ้นมากค่ะ
ยิ้มหวา น
รู้เรื่องขึ้นมากเลยค่ะคือแค่พูดไม่ได้เท่านั้นเองอะ นอกนั้นก็คือทำทุกอย่างได้หมดเลยขอบคุณนะคะที่ส่งกุหลาบมาให้เด็กๆด้วย และขอบคุณสำหรับหัวใจด้วยนะคะ
โอ้พี่ฝากเอาเก้าอี้นี้หลบไปนี่นะ
นี่ พ่อชอบป้อนอะวันนี้ป้อน เด็กๆกินโยเกิร์ตเพราะว่าพ่อชอบเห็นเด็กๆทำนู่นนี่นั่นตามคำสั่งได้
ใครอยากกินโยเกิร์ตยกมือขึ้นใครอยากกินโยเกิร์ตยกมือขึ้
โหสองมือเลยค่ะสองมือเลยค่ะ
น งั้นเอาไป เอาไป อ้าปากครับ
โหมีแต่คนอยากให้โลล่ามองบนอะ <laughs> มันก็ต้องแจ็คพอตนิดนึงนะมันแบบว่า <laughs> ต้องลุ้นเหมือนกันว่าน้องจะทำได้เมื่อไหร่ นี่พี่นีออนอยู่นี่ค่ะอยู่ข้างใน <laughs> แสดงว่าหลายคนก็คือดูคลิปโลล่ามองบนไปแล้ว ขอบคุณนะคะหมูแจ๋วนะคะส่งกุหลาบมาให้ด้วยขอบคุณนะคะ
ลา ล่า มีเสือเหรอลูก
นี่
หนูอยู่ที่เสือแล้วถ้าหนูจะกินน่ะ
โอ้ยขอบคุณสำหรับหัวใจนะคะพี่รุ้ง
หนูก็เดินมาหาคุณพ่อนะ แล้วมองบนยังมองบน
<laughs> โอ้นี่ไงมองบน <laughs> มองบนบนจริงๆ <laughs> มองบนน่ารักมองบนน่ารัก <laughs> พี่เนียวพี่ออนอยู่ข้างในค่ะ
ใครอยากกินโยเกิร์ตยกมือขึ้น
<laughs>
อยากกล้ากินไหมลูก
มองบนที่ถูกต้องใช่ค่ะก็คือมองไปเลยข้างบน <laughs> มีใครอยากรู้อะไรถามมาได้นะคะเห็นแพทก็ทยอยตอบให้นะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ส่งหัวใจนะคะแล้วก็ ส่งของขวัญมาให้น้องๆ
หัวเราะกัน
<laughs> เฮ้ น้องๆไม่ได้โกนผมนะคะ
เอ้ยโอ้โห
ยังอยู่แถวเนื้อไหมล่ะเพราะว่าถ่ายน้องไม่ได้ นี่
พ่อนั่งด้วยได้ไหมครับ
<laughs>
พ่อนั่งด้วยนะ
ได้ค่ะได้ค่ะน้องบอกได้ค่ะได้ค่ะ
ใครอยากกินโยเกิร์ตยกมือขึ้น
โอ้โหยกมือเลยยกมือขึ้น
ไปสวยๆก่อนสวัสดีสวย
สวัสดีสวยๆเด็กๆไม่ตื่นเลยนะคะกลางคืนก็คือเด็กๆนอนยาวแล้วนะคะ
ๆว้า
อ๋อแล้วก็วันก่อนที่แพทลงคลิปไป จะบอกว่า
กินแล้วนะ
ขอบคุณสำหรับทุกคนที่ติดต่อกันมาเข้ามานะคะคือคนติดต่อเข้ามาเยอะมากถามเรื่อง เด็กๆนอนยาว นะคะ ก็ติดต่อเข้ามาแล้วก็มา CF
อยากกินจากนี้เลยเหรอครับ โอ้โห
<laughs> อย่างที่คิด
หรือจะกินจากนี้
ตอนช่วงประมาณดึกๆประมาณตีสอง
กินจากช้อนดีกว่ากินช้อนดีกว่า
<laughs> แสดงว่าเป็นคุณแม่ที่ไม่ได้นอน นี่ อุ้ยจ้าเอ๋ลิก้าครับลิก้าอยู่กับแม่ไหมมา สวัสดีครับลิก้าสวัสดีครับอู้ปากหนู <laughs> ปากหนูเยิ้มเลยลูก โอ้ ปากหนูเยิ้มเลยค่ะ ปากหนูเยิ้มเลย
อลิก้าเป่าสิเป่า
นี่ เอ๋ โอ้
เดี๋ยวเราทำท่าดีใจได้ไหมดีใจ
ย เป็นน่ารักหมดเลยอ่ะที่รัก ดีใจยังไงน่ารักหมดเลย
นี่หอมแก้มคุณพ่อได้ไหมหอมแก้มคุณพ่อได้ไหม
พี่ลิก้าถุงเท้าหายไปข้างหนึ่งไม่หายค่ะแม่ตั้งใจใส่ข้างเดียว
เฮ้ยที่รัก
ฮะ
ลูกทำอย่างนี้ได้ยาวเลย
เห็นแล้วเมื่อกี้
ของไม่
ของใหม่
ไหนทำไมดิลิก้า
โอ้ลาล่าลาล่าเพิ่งกดลูก
ดิ เป่าเลยลูกเป่า
ลาล่าปากเลย ลาล่าปาก ค่อยๆหรอค่อยๆค่อยๆ มีคนบอกให้มองบน ลิก้าเป่าปู้นะ นี่เป่าปู้ค่ะ นี่ ก็เข้ามาข้างในมาลูกมา
อิ่มยังลูก อิ่มหรือยัง ยังเหรอ
มีแต่คนอยากให้โลล่ามองบนสวัสดีนะคะสวัสดีทุกคนที่เพิ่งเข้ามานะคะ
อิ่มหรือยังครับ เอาอีกเหรอกินไหม กินไหมอีกเหรอครับ
แพทจะเล่าให้ฟังต่อก็คือ
สวัสดีครับขอบคุณครับ
ที่แพทถ่ายคลิปไปเกี่ยวกับฝึกโอ๊ย ทำอะไรอยากกินหรอ
แบ่ง
อยากกิน
พี่เขาก่อนแบ่งให้พี่เขากินแล้วหนูกินต่อนี่ไง
สลับกันลูกคนละคำโอเค คนละคำนะ หนูไม่ต้องกินนมแล้วเนี่ย โอเค happy
โอเคนะ
ที่แพทเพิ่งลงคลิปไปนะคะจะบอกว่าขอบคุณทุกคนนะคะที่สนใจเข้ามาก็คือ
ตาพี่เหรอครับ
สิ่งที่แพททำขึ้นมาเนี่ยก็คือเหมือนว่าเราอยากช่วยคุณพ่อคุณแม่ทุกคนเพราะเราผ่านจุดนั้นมาแล้วในจุดที่แบบเอ้ยไม่เคยได้นอนดีเลย ก็คือเหมือนไม่ได้นอนเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คืออยู่ในจุดนั้นแหละเรารู้สึกว่ามันไม่ไหวจริงๆอ่ะการไม่ได้นอนแล้วพอเราได้ฝึกน้องแล้วแบบน้องนอนได้ภายในแบบ3
วา ยชนกัน
วันก็คือเห็นการเปลี่ยนแปลงแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
หนูไม่เป็นไรนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
เจ็บไหม
ก็เลยแบบดี
นิดเดียว
เจ็บไหม
มากๆก็เลยอยาก
เพียง
เป่าให้เจ็บตรงไหน
แบบ ช่วยคุณพ่อคุณแม่ทุกคนนะคะ
เจ็บตรงไหนลูกเขาเป่าให้ไหม
ใครอยากรู้อะไรก็ถามมาได้นะ
เจ็บตรงขาแล้วลูกหนูโดนหัวชนกันแล้วหนูเจ็บขาแล้วลูก
เมื่อกี้หัวชนกันเหรอ
ใช่
อะไรคะ
โอ้โหไม่น่าเสียงดังจ้ะ
อะไรคะ อะไรคะอะไรคะอะไรคะ อะไรคะ อ๋ออ๋อ
ไหนเจ็บตรงไหนมาพ่อดูให้
ทวงคืนป่าแดนทันไหมคะ
พ่อดูให้
<laughs> ไม่ทันแล้วค่ะ
จ๋า
จะมีน้องเพิ่มไหมเหรอโหขอคิดดูก่อนนะตอนนี้วัยนี้กำลังน่ารักเลยอะใช่ไหมคะ
เจ็บตรงขาเหรอครับ
เจ็บขาลูก
กระต่ายลูก
เป่าให้ได้ไหมเอาไหมอ๋อ
กระต่าย กระต่าย
ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนที่แบบทำอะไรกันเหรอ
โอ๊ะ หน้าทิม หน้าทิมยา
สมบุกสมบันมากเลยสองคน คือตอนนี้จับกันไม่ทันเลยอ่ะจะบอก
อ๋อเจ็บตรงไหนคะเดี๋ยวเข้าปากให้ เพียง
เอาอีกไหมครับ
ให้ดูเด็ก
เอาอีกเหรอ
นี่ เอ๊
หัวเราะยังไงหัวเราะ หัวเราะ
อุ้ย อุ้ยมีคนมองหนูอยู่ใช่ไหมมีคนส่งหัวใจให้หนูด้วยอ่ะ เห็นไหมคะ
ไหน
ยิ้มหวานกันยิ้มหวา
ยิ้มหวานไง
น
ยิ้มหวาน <laughs> เอ๊ะอุ้ยมีคนส่งแว่นให้หนูด้วยอย่างเท่เลยล่ะ
<laughs> น่ารักสิน่ารัก
น่ารักไงล่ะ
น่ารักก่อนน่ารัก
น่ารัก <laughs>
<laughs>
ก็คือ
กระต่าย
โอ้มีคนส่งหัวใจให้หนูด้วยมีหัวใจอยู่บนหัวเมื่อกี้เห็นปะ
กระต่ายครับ เออเหรอ
อยู่ปากอะไรอะ
หอมพ่อกันหอมพ่อ
หอมว่าโอ
กระต่าย
้ <laughs> ลิก้าลิก้าเห็นไหม มีพี่แมวด้วยเมื่อกี้
ย่าลูก
ทุกคนอยากให้พี่โลล่ามองบน
ใบไม้
เอ๊ะ
มันฟุกมันฟุก
เห็นไหมมีหัวใจด้วยลูก มีคนส่งหัวใจมาให้หนูเต็มเลยเฮ้ยมีไอติมเห็นไหมไอติม
ใบไม้ค่ะ
โอ้ ลิก้า
ไมลิก้าไม่มีแว่นเหรอลูก
โอ้ยลิก้ามีแม่ทำไมแม่มีคนเดียว ทำไมแม่มีคนเดียว
ไหนใครได้ไหมใครมีแว่นเฮ้ยลิก้าใส่แว่นแล้วขอบคุณครับก่อนขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ๋อนี่ไงลิก้าได้แว่นแล้ว ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
อยากได้แว่นเหรอลูก
อยากได้แว่นบ้างอะค่ะ
อยากได้แว่นเหรออยากใส่แว่นเหรอครับ
โอ้นี่ก็เป็นแว่นหนูต้องเข้ามาใกล้ๆอีกนี่
หนูต้องเข้าไปใกล้ๆอ่ะลูกไม่งั้นแว่นมันไม่ขึ้นที่หน้าหนูนะ
ต้องเข้ามาอีกนิดนึงลูก แว่นไม่ขึ้นใช่
ไหนเข้าไปใกล้ๆแม่สิครับลูกมาตรงนี้นะ เนี่ยมันไม่แว่นไม่มาเหรอลูก หมุนจ๊ะตึงตึงจ๊ะตึงตึงจ๊ะตึงตึงจ๊ะตึงจ๊ะตึงตึงจ๊ะตึงตึงจ๊ะตึงตึงจ๊ะ
ใช่ครับ เอาอะไรอ่ะอยากได้ไอติมเหรอลูก โอ้โหหมุนหมุนดูคนข้างหลังหมุน
ตึงจ๊ะตึงตึง
หนึ่งหนึ่ง
จ๊ะตึงตึง
น่าเรามีเราล่ามีแว่น
เฮ้ยเราได้ใส่แว่นแล้
โอ้ยโลล่ามีแว่นแล้ว
ว
ลิก้าเห็นแมวไหมลูกมีแมวด้วย
ยิ้มถ้าแว่นมาแล้วยิ้มยิ้มหวานยิ้มหวา
เออยิ้มหวาน
น ขอบคุณครับ โอ้ พี่ขอกระดาษเช็ดปากน้องเลย
ปากเลอะไปหมดแล้วตอนนี้ อุ้ยเป่าพู
ไหนเป่าเป่าเป่า
อย่างเงี้ยเหรอ
เป่าเป่าสิ
เป่าไงเป่านี่พู ครับผม ครับ
โอ้ลมเย็นจังเลย
สวัสดีพี่ๆเขายังครับอุ้ยมีหมาด้วยอ่ะขอบคุณนะคะ
เฮ้ยหมา
ขอบคุณที่จับหมวกมาให้ด้วยใช่มีหมาเมื่อกี้หมาลูก
เอาแล้วดูมีหมาด้วย
อุ้ย
จ้าดึงดึง
ดึง
ดึงดึงจ้าดึงดึงจ้าดึงจ้าดึงดึง
ข้างหลังเหมือนมีหนวดเลยลูก ครับผม ใช่เด็กๆโตเร็วมากอุ้ย อีกแค่ใส่หมวกด้วยอย่างเท่เลย อย่างเท่เลยปากหนูเนี่ย แต่อีกแป๊บนึงเด็กๆก็ต้องไป
หัวเราะกัน
อาบน้ำแล้วเนี่ย
ยังไม่ได้พา
อ่ะ
จะ6 โมงแล้วอ่ะ
ไปอาบน้ำมาเช็ดปากมาเช็ดปาก
จะ 6 โมงแล้วอ่ะเดี๋ยวเด็กๆต้องไปอาบ
เช็ดปาก
เช็ดปากเฉยๆ
น้ำ
เฉยๆ
ลูก
เพื่อ
เช็ดปาก
เช็ด
ที่โอ๊ย
เฉยๆ
ปากก่อน
ขอบคุณนะคะ
พาไป
เช็ดปากแล้วกินต่อ
เพื่อที่ว่าจะเข้านอนแหละเด็กๆนี่อ่ะนั่ง
นี่กินต่อ เช็ดปากเฉยๆ แต่ แป๊บเดียวรอสิลูก
อ๋ออยากกินอยากกิน
เอ้ยโอ้
นุ้ย
ก็คือนมไม่ต้องกินกันเลยทีเดียว
จับลูกหน่อยจับลูกหน่อย
มา
ช่วยมานั่งตักพี่
ครับครับมา โอเคมาช่วย
นั่งด้วยกันนั่งด้วยกันนั่งด้วยกันตักพ่อใหญ่ตักพ่อใหญ่พอ
โอเค อ่ะมา
มา
<laughs> เอ๊ะฝาอะไรอยู่ไหนพี่ปัวไป
พอแล้วเหรอคะ
ยังเขากินต่อ
อ่ะยังกินอีกเหรอ
ใช่ใช่
อ๋อ
มันมารอคิวตรงเนี้ย มา
<laughs> ห่วงพ่อใช่ค่ะตอนนี้ติดพ่อมาก
อันนี้ครับ
<laughs> ติดมากจริง ตอนนี้เด็กๆขวบกับอีก4 เดือนค่ะขวบ4 เดือนแล้ว ใช่มีหลายคนบอกว่าลิก้าหน้าเหมือนแม่ส่วนโลล่าหน้าเหมือนพ่อ
ค่ะ
เห็นแบบนั้นเหมือนกันไหมคะ <laughs> โอ้ยขอบคุณสำหรับหัวใจนะคะ
กินมันดีกว่า อยากกินยกขวดกินแล้วล่ะที่รัก
เอ้ยเยอะไป
ออกจะป้อนนี่พ่อเทให้ป้อน
นิดเดียวพอลูกเดี๋ยวปุ๊ดปุ๊ดนะ
ไม่ทันใจไม่ทันใจ
เดี๋ยวปุ๊ดปุ๊ดนะ
มันต้องยิ้มหวานให้พ่อก่อน
แม่ขอกินด้วยได้ไหมลูก
โอ้กินหมดช้อน เฮ้ยแบกอะแบก
ที่กินไม่ใช่อะไรนะจะได้หมดเร็วๆ
โอเค
<laughs> เพราะว่ายังไม่หมดสักที
หมดแล้วเหรออยู่ที่แม่ เอาอีกเหรอ
<laughs>
เอาแล้วต้องยิ้มหวานให้กล้องสิ
ว้าว
ยิ้มหวานแล้วจะเฮ้ยหมดที่รัก
อะไรยิ้มอ่ะ
<laughs>
<laughs> หมดแล้ว อะไร นี่ไงหยดมาหยดมาเอาช้อนมา ช้อนมา
ตัวโคตรโหดเลย
6 โมงแล้ว
มันเหลือครึ่งหนึ่งแล้วตัวทีเดียวหมดเลยเหรอ
<laughs> 6 โมงแล้ว
แล้วลูกกินอะไรเรา
6 โมงแล้วลูกกินไปครึ่งหนึ่งแล้ว
เอาล่ะแม่กินนะไม่ใช่พ่อนะ
6 โมงแล้วลูกเดี๋ยวต้องไปอาบน้ำ
คำสุดท้ายคำสุดท้ายใครกิน
เอาให้แม่เก่งให้แม่เก่ง
คำสุดท้ายใครกินยกมือขึ้นอยากให้แม่กิน
เขาจะให้แม่เก่งเออเขา
อ๋อให้แม่
ป้อนแม่เอา
จะให้แม่เก่ง
กินอ๋อขอบคุณค่ะ
ป้อนแม่ ให้แม่หอมหน่อยให้แม่หอมหน่อย ครับหมดแล้วนะหมดแล้วนะ
ใช่
จะไปอาบน้ำ
สวัสดีครับเดี๋ยวผมจะไปอาบน้ำแล้วนะครับใช่ไหม
หมดโอเค ขอบคุณคร
เราไปอาบน้ำแล้วเนาะ
ับมื้อนี้อร่อยมากเลย
ใช่ไหมอาบน้ำแล้วนะครับ นะ อากาศดีมากค่ะวันนี้ใช่เดี๋ยวจะไปอาบน้ำแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะ bye bye ก่อนนะครับดีไหมครับ คุยกับแม่ไปก่อนนะคะ
กิน
โอ้ยพ่อทำอะไรข้างหลังเนี่ย เดี๋ยวพ่อทำอะไร
โอ้นี่มันนกนี่นะ
ตรงหน้าคุณนกเหรอครับ
ลิก้าครับลิก้าเดินไปแล้ว ลิก้าไปเข้าประตูบ้านทางหนูหลบไป ที่นี่ยังก็เริ่มมืดแล้วค่ะใกล้มืดแล้วไปลิก้าเข้าบ้านกันครับไป
ลมเย็นจังเลย ลมเย็นจังเล ย
ไปลูก ไปไปไป เข้าบ้านกันครับ
หนึ่งสอง
<laughs> ช่วงนี้เด็กเหมือนอยากจะพูดแล้วนะแง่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 แต่ยังพูดไม่เป็นคำไม่เป็นภาษา <laughs> ไปอาบน้ำกันดีกว่าครับ
แล้วเราไปนั้นกันค่ะ
จะมืดแล้วแล้วเข้าบ้านแล้วเดี๋ยวยุงมา
ไปเล่นชิงช้าบ้าง
สวัสดีทุกคนนะคะที่เพิ่งเข้ามา
อยากเล่นชิงช้าบ้าง
ตอนนี้คือ
ไปอาบก่อนนะ
ดูไม่ยอมอาบน้ำกันนะ
ไปอาบ
เด็กๆไม่ยอมไปอาบน้ำ
ไม่ตื่นแล้วนะไปอาบน้ำแล้วเดี๋ยวยุงกัด โอเคนะไป
โลล่า โลล่าไม่ไปอาบน้ำเหรอลูกไปอาบน้ำได้ไหมครับ ดูพ่อไม่ยอมพาไปอาบน้ำนี่
เย้
ชิงช้าใหม่
เย้ เย้ เย้เด็ดเด็ดเด็ดลูกเดี๋ยวนั่นนะเอาปล่อยมือนะ
เหนื่อยไหมเลี้ยงลูกสองคนทีเดียวก็เหนื่อยเหมือนกันนะคะทุกอย่างมันคูณสองหมดเลยอ่ะ
เย้ อะไร ลาลา
ก็จะโหดนิดนึงยิ่งช่วงแบบช่วงแรกๆค่ะโหดมากเลยหมายถึงว่าตอนคลอดใหม่ๆหลังจากนั้นอ่ะ
เขาก็นั่งด้วยเหรอ มันนั่งได้ไหมลูก มันเล็กอะลูก
ก็คือรู้สึกเหมือนตัวเองอ่ะไปอยู่แบบสงครามเลยอ่ะ <laughs> เพราะว่ามันไม่ได้นอนมันไม่ได้พักแล้วมันก็ต้องปั๊มนมแล้วมันก็หลายอย่างทำรวมกันค่ะก็
ไม่ลงนะ
บอกเลยว่าเหนื่อยมากลูกคนเดียวก็เหนื่อยแล้วสองคนคือ
นั่งเออ
หนักกว่าค่ะ <laughs> ขอให้โลล่ามองบนหน่อยโลล่ามองบนไปแล้ว <laughs> นี่โลล่าค่ะวู
วู้ วู
้
้
ชอบมากตอนนี้น้องชอบเล่นอันนี้มากเลยค่ะชิงช้า
เอาแล้วลองยิ้มหวานเดี๋ยวยิ้มหวานแล้วจะมีอะไรอยู่บนหน้าหนูหนึ่งสองสามยิ้มหวา
อุ้ยเอาแล้วเอาแล้ว
น
ส่งมาไม่ทันเลยทีนี้
ยิ้มหวาน ฮะ
<laughs> เอ๊ะ
จ๋า
จ๋า ครับ อะไรอ่ะเสียงพี่ลิก้าเหรอ
ใช่ไหมได้ยินเสียงพี่ตะกร้าไหม
พี่ลิก้าทำอะไรอยู่ ลิก้าไปอาบน้ำ เดี๋ยวตาโลล่าไปอาบน้ำนะคะ
นะ ไปนะ
ปิ้
บินนะ
ว
บินนะ เอาปล่อยมือนะ
สวัสดีนะคะสวัสดีคนที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะค้ะ
หนึ่ง สองวู วู้
โอ้ย
พ่อปล่อยมือไม่ใช่หนูปล่อยมือ หนูจับแน่นๆอยู่เลย ไป เห็นไหมลูก
ขอบคุณนะคะ
ไป
ขอมองบนหูมีคนมองบนแสดงว่าทุกคนเห็นคลิปอันนั้นแล้วอ่ะคือ โลล่ามองบนเป็นจังหวะแบบพอดีพอดีที่น้องมองบน อยากได้ลูกบ้างโห <laughs> ยากแล้ว ตอนนี้น้องๆหนักประมาณ11 โลแล้วค่ะ ก็เริ่มไม่ค่อยไหวแล้วค่ะเพราะว่า <laughs> อุ้มทีก็วางทีก็สลับอุ้มลิก้าทีนึงแล้วก็วางแล้วอุ้มโลล่าทีนึงมันก็เลยเหมือนแบบนานกว่าทุกที ก็จะแน่นๆนิดนึงค่ะน้องดูจากตัวก็รู้นะคะ สวัสดีค่ะ
ไม่อาบน้ำเลยวันนี้ หนูข้างหนู
<laughs> คอหนูเริ่มหาย
<laughs>
ใช่ไหมคะ ดูพุงหนูก่อน น้อง1 ขวบ4 เดือนแล้วค่ะ
ระวังจะตกนะ ระวังจะตก
ตอนนี้ยังไม่มี plan เลยอ่ะอีกคนนึง
ระวังระวังไง
ขอคิดดูก่อนนะเพราะว่า
ระวังระวัง ระวัง
ตอนนี้อยาก enjoy กับน้องทั้งสองคนก่อนค่ะก็เลย
จะ ให้พ่อนั่งเหรอครับ ให้พ่อนั่งด้วยเหรอครับ
ไว้ก่อนเพราะช่วงนี้กำลังน่ารักเลยอ่ะ
มันเล็กอะลูกเดี๋ยวพ่อซื้อชิงช้าใหม่ที่ใหญ่กว่านี้แล้วเรานั่งด้วยกันโอเคไหม
น้องอีกคนไปอาบน้ำค่ะอันนี้ไม่ได้แฝดธรรมชาตินะคะอันนี้ทำตั้งใจทำ ใช่
ว้าว
โตเร็วมาก <laughs> เด็กๆโตเร็วมาก
ว้าว ว้าว
<laughs> โลล่าไปอาบน้ำไหมลูกไปเข้าบ้านกันดีกว่าไหมเดี๋ยวยุงมานะมืดละ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเล่นใหม่ลูก
ไป เข้าบ้านดีกว่า สวัสดีนะคะขอบคุณทุกคนนะคะที่ส่งหัวใจเข้ามา